สวัสดีครับมาพบกับ สูตรมาครบ ร้อยหน่วย สูตรที่สองนะครับสำหรับใครที่ต้องการดู ข้อมูล หวังอยากรวยสามตัวตรงๆก็ เชิญดูได้ครับส่วนคนที่ไม่อยากดู ก็ให้ผ่านไปครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ทำให้เสียความรู้สึก ย้อนสถิติดูครับ วันที่หนึ่งเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดแปด ออกศูนย์เก้าสาม ร้อยหน่วยก็มีศูนย์มีสามนะครับ วันที่สองศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกแปดเก้า มาร้อยหน่วยออกหนึ่งเก้าหก ก็มีหนึ่งมีหกครบ งวดที่สาม เด่นสี่ห้าแปดเก้าศูนย์สองสาม มาร้อยหน่วยนะครับเป็นเลขเคลียร์สำหรับใครที่อยากจะเล่นสามตัวตรง ก็มาดูสูตรแต่ละสูตรที่มันมาครบนะครับแล้วก็ วัดดวงกันไป ออกห้า หนึ่งเก้า ก็มีห้ามีเก้านะครับครบร้อยหน่วย งวดที่สี่ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า มาครบร้อยหน่วยออกสี่หนึ่งหนึ่งก็มีสี่มีหนึ่ง เป็นไงครับ พอจะเข้าตา กรรมการไหม งวดที่ห้า งวดที่ห้าเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับออกสี่หนึ่งเจ็ด ร้อยหน่วยก็มีสี่มีเจ็ด มาครบครับมาครบ งวดที่หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามห้าหก ครบร้อยหน่วยนะ ดูตรงหัวข้อนี่ถ้าลืมนะ ร้อยหน่วย ออกหกห้าสอง ก็มีหกมีสอง งวดที่เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งสองสามห้าหก ออกแปดเจ็ดสาม ร้อยหน่วยก็มีแปดมีสาม ถูกต้องนะครับ ร้อยหน่วยมีแปดมีสาม งวดที่แปด เด่นเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดแปด ออกเก้าศูนย์เจ็ด ร้อยมีเก้าหน่วยก็มีเจ็ด ถูกต้องนะครับถูกต้อง งวดที่เก้า งวดที่เก้านะ เก้าแปดเก้าสองสามสี่หกเจ็ด ออกเก้าศูนย์หก ก็มีเก้า มีหก เก้าหลักร้อยหกหลักหน่วยถูกต้อง งวดที่เก้างวดที่สิบ เด่นเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ร้อยหน่วยนะออกศูนย์หนึ่งเก้า หลักร้อยมีศูนย์หลักหน่วยมีเก้าก็ถูกต้องครับ งวดที่สิบเอ็ด แปดเก้าสองสามสี่หกเจ็ด มาร้อยหน่วย ออกเก้าศูนย์สามหลักร้อยมีเก้า หลักหน่วยก็มีสาม มีสามครับ งวดที่สิบสอง สองสามหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง มาครบร้อยหน่วยหวยออกสองเจ็ดสอง ก็มาครบนะ วันที่สิบสาม สามสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง ออกแปดเจ็ดสอง หลักร้อยมีแปดหลักหน่วยก็มีสอง แถมหลักสิบหนึ่งตัวเป็นเจ็ด นะ ก็ได้ครบ งวดที่สิบสี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกหกศูนย์ห้า หลักร้อยมีหก หลักหน่วยมีห้าแถมหลักสิบศูนย์อีกหนึ่งตัว เป็นไงครับชอบไหม ถ้าชอบก็พยักหน้าหน่อยครับอย่านั่งคอแข็งเกร็งกันหมดแล้วนั่นนะ งวดที่สิบห้าสี่ห้าแปดเก้าศูนย์สองสาม หกห้าสามศูนย์ หลักร้อยมีห้า หลักหน่วยมีศูนย์ หลักสิบมีสาม มาครบ ถือซะว่ามาครบนะครับ ครบแล้วก็เดี๋ยวอยู่น้ำแป๊บนึงครับ วันวันนี้อาจารย์นี่ยุ่งมากเลยครับ แต่อยากช่วยเหลือ คนที่อยากถูกหวยสามตัวตรง งวดที่สิบหกแปดเก้าสองสามสี่หกเจ็ด หกสี่ห้าสามร้อยหน่วยก็ มีสี่หลักหน่วยก็มีสามถูกต้องครับ วันที่สิบเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง สองสามห้าหก ออกเจ็ดแปดสองหลักร้อยมีเจ็ด หลักหน่วยมีสองแถมหลักสิบหนึ่งตัว เจ็ดแปดสอง วันที่สิบแปด ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกแปดเก้า ออกสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดนะครับ ดูที่หลักร้อยมีสี่ หลักหน่วยมีแปด วันที่สิบเก้า มาครบร้อยหน่วยนะแปดเก้าสองสามสี่หกเจ็ด ออกแปดหนึ่งสองหลักร้อยมีแปดหลักหน่วยก็มีสอง วันที่ยี่สิบ สี่ห้าแปดเก้าศูนย์สองสามออกสองศูนย์สอง หามครับร้อยมี สองหน่วยก็มีสอง ยี่สิบเอ็ด แปดเก้าสองสามสี่หกเจ็ดออกสี่สี่หก ร้อยมีหกโอ้สี่หลักหน่วยมีหก ถูกต้อง วันที่ยี่สิบสองห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ หกเก้าห้าหนึ่งหลักร้อยมีเก้าหลักหน่วยมีหนึ่งถูกต้อง ยี่สิบสาม คืองวดวันที่สิบหกพยหกหกนะครับ ร้อยหน่วยมีห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่จะมาครบหรือไม่ครับ วัดดวงกันไปนะครับ ใครถูกใจนำไปใช้ใครไม่ถูกใจก็วางไว้ ไปล้างมือซะเดี๋ยวมันจะเปลอะ ข้อมูล หวยยังไม่ออกมันก็ยัง น่าเชื่อถือศักดิ์สิทธิ์อยู่ ออกแล้วก็ว่ากันอีกทีครับนี่สูตรที่สองนะครับ ยังมีอีกหนึ่งสูตรนะอาจารย์ เตรียมไว้ให้สามสูตร ร้อยหน่วยนะครับมาครบ ชอบหรือไม่ ชอบหรือไม่ ก็ว่ากันไปครับ สำหรับคนที่อยากจะได้รางวัลใหญ่ๆนะ ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับอย่าไปเล่นการพนันผิดกฎหมาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นะตามธรรมเนียมครับว่ากันไป โอเคครับเดี๋ยวพบกับสูตรต่อไปนะครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับถ้าอยากถูกหวย ถ้าไม่อยากถูกก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น